พันตำรวจโทวุฒินันท์วงหานะครับตำแหน่งสารวัตรป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรหอคำนะครับ ก็ได้ร่วมกับ นะครับภาคีเครือข่ายนะครับก็จะมีทางสาธารณสุขนะครับ ทาง เทศบาลนะครับ ซึ่งเป็นท้องถิ่นนะฮะและก็ฝ่ายปกครองนะครับ ร่วมกันตั้งจุดตรวจ นะครับตรวจขันวินัยจราจรนะครับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ เพื่อ ว่ากล่าวตักเตือนนะครับ ในรายที่ ไม่ ไม่ค่อยยอมรับ นะก็จะมีการปรับนะครับในสิบข้อหาหลักนะครับ ซึ่งผ่านมานะครับสามวัน ก็มีการว่ากล่าวตักเตือนไปแล้วนะครับ ก็ซึ่งประชาชนก็เข้าใจดีนะครับว่า เจ้าหน้าที่ได้ ให้บริการนะครับ แล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนไปนะครับ ซึ่งทุกปีที่ผ่านมาก็มีการบาดเจ็บล้มตายนะครับ ซึ่งทางรัฐบาลก็ให้นโยบายมาว่า ให้ บังคับใช้กฎหมายนะครับ ตามสิบข้อหาหลักนะครับ ซึ่งทางสภ.หอคำโดยท่านผู้กำกับ ก็ให้มาตั้งจุดตรวจในจุด ทางแยกบ้านไทยเจริญนะครับตำบลหอคำนะครับ ก็ได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านเป็นอย่างดีนะครับนะครับ เข้าใจตำรวจและก็เจ้าหน้าที่ดีนะครับ ขอบคุณครับ เนื่องจากว่านะครับเมื่อมีอุบัติเหตุแล้วนะครับ จะทำให้ มีการสูญเสียทั้งชีวิตร่างกายหรือว่าทรัพย์สินนะครับ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่รัฐก็ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับขับขี่นะครับรถยนต์ก็ให้มีการคาดเข็มขัดนะครับขับขี่ด้วยความเร็วที่กฎหมายกำหนดนะครับ ไม่ไม่ไม่ ให้เร็วเกินที่กฎหมายกำหนดนะซึ่งมันจะเป็นอันตรายนะครับ ขับขี่รถจักรยานยนต์ก็ให้สวมหมวกกันน็อกนะครับ นะครับ จากหนักถ้ามีอุบัติเหตุจากหนักก็จะได้เป็นเบาครับ ก็ขอฝากถึง พ่อแม่พี่น้องนะครับประชาชนทุกท่านนะครับ ก็ขอให้มีความสุขในการ เฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ครับ ครับขอบคุณครับ